สวัสดีครับผมพบกันเช่นเคยครับกับช่องแก้วกัลยาพระเครื่องนะครับผมก็วันนี้มาพบกันในวันศุกร์นะครับช่วงบ่ายๆนะครับเนาะก็ขอให้ทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับช่องแก้วกัลยาพระเครื่องนะครับมีความสุขนะครับสมกับชื่อวันนะครับผมโดยช่องเรานะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับส่งผ่านไปรษณีย์ไทยรวดเร็วทันใจนะครับของถึงมือท่านแล้วชำระเงินกับเจ้าหน้าที่ไปรษณีย์ได้เลยนะครับผมเบอร์โทรขึ้นไปให้ด้านบนเรียบร้อยแล้ว 0875728906 น้องแก้ว standby รอรับสายนะครับผมหรือจะขอภาพเพิ่มเติมกันเข้ามาครับก็ ID Line ครับ 0875728906 นะครับผมเน้นย้ำกันทุกๆคลิปครับผมเพราะว่าพระเครื่องพระบูชาบางรุ่นนะครับวัตถุมงคลบางชนิดนะครับผมทราบบ้างไม่ทราบบ้างนะครับเนื่องจากว่าเป็นพระเช่าเหมารวมนะครับผมดังนั้นนะครับ จึงอยากจะฝากทุกท่านนะครับผมให้รับชมรับฟังกันนะครับดูให้ละเอียดดูให้ชอบนะครับไม่ต้องเกรงใจนะครับผมโทรเข้ามาหรือจะขอภาพเพิ่มเติมกันมาได้เลยนะครับจะได้พระเครื่องตรงตามที่ท่านต้องการนะครับผมโอเคมาดูเป็น องค์แรกเลยครับอันนี้เป็น เสือ นะครับอันนี้น่าจะเป็นกระดูกนะครับเป็นไม่ใช่งานะครับผมน่าจะเป็นพวกกระดูกเป็นพวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับแกะเป็นรูปเสือ
ตัดแล้วหมดแล้ว
นี่นะครับผม นี่นะครับอันนี้ไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับผมนี่นะครับจะดูเก่าๆดีไม่ทราบที่เดี๋ยวผม ซูมกล้องนิดนึงนะครับ เดี๋ยวนะครับนี่ประมาณนี้นะครับผมนี่อันนี้ไม่ทราบที่นะครับผมไม่ทราบเกจิในการสร้างนะครับผม แต่ดูเก่าดีครับผมสวย นี่นะครับ แบบนี้นะครับผมวันนี้กล้องไม่ค่อยชัดนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตปรับกล้องก่อนโอเค
ก็ มัคคทายกเขาก็เป็นคนพูดว่ามันผืนละ50
นี่ประมาณนี้ชัดละนะครับแบบนี้เลยนะครับผม
ก็พูด เขาหน้าที่นี้เขาน่าจะ
นี่นะครับดูแล้วชอบก็ทักเข้ามาครับผมอันนี้เป็นเสือ
อาจารย์น่าจะ หาคนจัดการ ถ้าเกิดเขาเป็นคนจัดการเขาก็
นะครับน่าจะเป็นพวกกระดูกกรามแกะนะครับแกะเป็นรูปเสือนะครับไม่ใช่งานะครับผมขอ800 บาทครับผมนี่ถัดต่อมาครับผมเป็นงาแกะพระพุทธเลี่ยมกรอบเงินอันนี้เงินนะครับผมนี่นะครับ เงินแท้นะครับผมเลี่ยมกรอบเงินสั่งทำเป็นเงินแท้นะครับเป็นงาแกะพระพุทธนะครับข้างหลังมีรอยจานนะครับ นี่นะครับเจ้าของเดิมนำไป เอาไปเลี่ยมเงินนะครับแล้วเขาก็ไปชุบทองแต่อันนี้ก็เริ่มซีดๆมาหน่อยละนะครับผ่านการใช้งานมานะครับผมแต่รับประกันครับผมเป็นงาแล้วก็เงินกรอบเงินแท้แน่นอนนะครับ
ก็ไม่รู้
นี่นะครับงาแกะพระพุทธนะครับ อันนี้ผมก็ไม่ทราบ เกจิอาจารย์ในการสร้างนะครับผมนี่นะครับ แต่สวยนะครับผมนี่เห็นไหมให้ดูกันชัดๆครับผม
นัดนัด
ด้านหลังเป็น
เอ้ยไม่ใช่
รอยจานแบบนี้นะครับนี่ นะครับเผื่อท่านใดรู้ครับผมว่ารอยจานแบบนี้ที่ไหนนะครับอันนี้ผมก็ไม่ทราบจริงๆนะครับผม นี่เฉพาะค่าทำกรอบก็1,000 กว่าบาทแล้วนะครับเนี่ยครับอันนี้เป็นงานนะครับอันนี้ผมเอา 1,800 บาทครับผมนี่นะครับเหมือนถ้าตอนนี้ก็เหมือนแบบว่าทำกรอบได้แถมพระนะครับแถมงานเนี่ยนะครับเอา 1,800 บาทครับผม ต่อมาครับเป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุขนะครับวัดตโนดหลวงกระไหลทองนะครับเนื้อทองแดงกระไหลทองนี่สวยๆบางๆเลยครับคมๆนี่นะครับนานๆจะเจอนะครับอันนี้ก็เพิ่งได้มานะครับผมเมื่อวานได้มาเป็นเนื้อทองแดงครับมีคนบูชาไปแล้วนะครับอันนี้เป็นเนื้อกระไหลทองกระไหลทองหายากครับผมไม่ค่อยจะได้เจอนะครับนี่เก่าๆเลยครับ
ข้าพเจ้าขอเรีย แล้วก็ค่าบูชา
ผิวแห้งๆหิ่งๆแบบนี้เลยนะครับผมหลวงพ่อทองสุขนะครับอันนี้น่าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกของท่านนะครับกระไหลทอง นี่นะครับ นี่สวยๆครับผมนี่นะครับที่ระลึกในงานฉลองกุฏิ นี่นะครับกระไหลทองเดิมๆเก่าๆครับผม วัดตโนดหลวงนะครับนี่ เหรียญนี้ขอ800 บาทครับผม ถัดต่อมาเป็นเหรียญเปิดโลกหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ดูปลุกเสกนะครับปี 2532 เนื้อทองแดงนะครับผม นี่สวยๆเลยครับผม นี่นะครับ นี่นะครับผมหลวงปู่ทวดดูหน้าตาคมชัดนะครับดูครับจมูกสวยครับเม็ดตาคมนะครับ รายละเอียดชัดเจนนะครับหลวงปู่ทวดนะครับผม นี่นะครับเหรียญเปิดโลกนะครับ หลวงปู่ดูวัดสแกนะครับปลุกเสกไว้ปี 2532 นะครับ สวยๆครับเหรียญนี้ขอ800 บาทครับผม800 บาทนะครับถัดต่อมาครับผมเป็นเหรียญเนื้อทองแดงหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนี่นะครับผม อันนี้จะเป็นสภาพแบบหิ้งๆหน่อยนะครับบ้านๆเลยนะครับผิวเปิดๆบ้างนะครับผมเป็นเหรียญปี 06 นะครับ นี่นะครับบ้านๆหิ้งๆนะครับผิวเปิดๆหน่อยครับผม นี่หลวงพ่อสุดวัดกาหลงปี 06 นะครับจมูกหน่อยเปิดหน่อยนะครับดูครับ ก็ตามการเก็บรักษาการใช้งานนะครับผม เหรียญนี้จะแบบหิ้งๆบ้านๆหน่อยนะครับเปิดๆนี่ นะครับเหรียญนี้เอา700 บาทครับผมนี่นะครับแต่ข้างหลังยังมีเส้นคมๆเห็นไหมครับคมๆนะครับผม นี่นะครับปี 06 ครับผม หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับถัดต่อมาครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อแช่มนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญเก่าเนื้อทองแดงนะครับดู บางๆครับชุดนี้ได้เหรียญเล็กมาเนี่ยโหสวยๆทุกเหรียญนะครับคมๆบางๆเลยดูครับ เหรียญไม่บวมนะครับผมผิวหิ้งๆเดิมๆบ้านๆเลยครับ นะครับ เหรียญหลวงพ่อแช่มวัดฉลองนะครับผมนี่ก็เป็นสุดยอดเกจิอาจารย์นะครับลูกศิษย์ลูกหามากมายครับผม ผิวเดิมมากนะครับดูครับสวยๆครับ
อืมก่อนจะทำไปแล้วซ้ำ
นี่นะครับหลวงพ่อแช่ม ด้านหลังยันเหรียญนี้เอา700 บาทนะครับผม
ไปละกลับมาบ้านละ ตามไป
นี่นะครับ
เดินหิวข้าวเลย
700 บาทนะครับเหรียญหลวงพ่อแช่มนะครับ
ที่ไหนไม่อยู่
ต่อมาครับผมนี่เป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะครับปี 31นะครับผมได้มาบ้านเดียวกับหลวงปู่ทวดนะครับนี่ได้แบ่งกันมานะครับต่อโค้ดนะครับเนื้อทองแดง นะครับต่อโค้ดชัดเจนหลวงปู่ดูวัดสแกนะครับปี 31หลังยันแบบนี้สวยๆเลยครับผมให้ดูข้างๆขอบตัดคมๆนี่นะครับ หลวงปู่ดูวัดสแกปี 31นี่ต่อโค้ดชัดเจนครับผม หน้าตาคมชัดนะครับจมูกสวยครับเม็ดตาจมูกโด่งนี่เห็นไหมครับ นี่นะครับผมสวยมากครับ หลังยันแบบนี้หลวงปู่ดูขอ เท่ากับหลวงปู่ทวดนะครับ800 บาทนะครับผม แต่ถ้ารับคู่กันเดี๋ยวผมลดราคาพิเศษให้นะครับ ต่อมาครับผมเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดเนื้อทองแดงนี้นะครับต่อโค้ดชัดเจนนะครับ นี่เหรียญนี้เคยอยู่กับผมมาสัก2 EP แล้วนะครับอันนี้ก็พูดกันตามตรงเพราะเคยลงแล้วนะครับผมก็รอ EP นี้แหละนะครับน่าจะได้เจอ เจ้าของที่จะเช่าบูชาไปนี่นะครับเดี๋ยวให้ดูเหรียญสวยนะครับเหรียญจริงสวยๆต่อโค้ดชัดมากครับผมนี่นะครับ ดูหน้าตาจมูกสวยครับผมเม็ดตาหน้าตาคมชัดนะครับดู หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับเนื้อทองแดงสวยๆครับ นี่ต่อโค้ดชัดเจนเหรียญสวยๆเลยครับผมจมูกสวยๆนี่นะครับผิวจริงแบบนี้เลยครับผมนี่ผิวจริงนะครับ ด้านหลังนะครับผม นี่หลังยันนะครับนี่ครับมีเส้นคมๆนะครับผิวสวยๆเดิมๆครับ เหรียญนี้แบ่งปันเอา700 บาทครับผมหลวงพ่อสุดนะครับถัดต่อมาครับผมเป็นเหรียญหันข้างหลวงปู่โต๊ะ เนื้อทองแดงลมดำนะครับผมอนุสรณ์สร้างโรงเรียนนะครับนี่ เหรียญหลวงปู่โต๊ะเหรียญหลวงปู่โต๊ะเหรียญนี้นี่ครับต่อโค้ดชัดเจนนะครับผมเหรียญหลวงปู่โต๊ะสวยๆเหรียญนี้เอา600 บาทพอครับผมแบ่งปัน600 บาทนะครับนี่นะครับให้ดูรายละเอียด หากไวไปหรืออย่างไรแล้วมาขอภาพเพิ่มเติมกันได้นะครับผมทักเข้ามานะครับหรือท่านใดไม่มีไลน์ก็โทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะครับนี่ เส้นคมๆนะครับ แต่ผมก็พยายามไม่ไวเกินไปนะครับเผื่อบางท่าน ต้องดูผ่านช่องอย่างเดียวนะครับ600 บาทครับเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับถัดต่อมาครับผมเป็นเหรียญกระไหลทองอาจารย์ฟั่นนะครับนี่อันนี้เป็นรุ่นแรกปี 07นี่นะครับสวยๆเลยครับผมนี่ เหรียญกระไหลทองสวยๆนี่ดูครับเส้นคมๆหน้าตาคมชัดนะครับผม นี่รายละเอียดชัดเจนมากรุ่นนี้ทำเหรียญได้สวยมากนะครับสวยคมจมูกโด่ง ผิวสวยครับผมเหรียญพระอาจารย์ฟันเอา500 บาทพอครับผมนี่ผิวจริงแบบนี้เลยครับกระไหลทองสวยๆเอา500 บาทพอครับ นี่รุ่นแรกนะครับปี 07นี่สวยๆเดิมๆครับ อาจารย์ฟัน500นะครับ ต่อมาครับผมเป็นเหรียญห่วงเชื่อมหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับเหรียญนี้ผมก็เคยลงแล้วนะครับเป็นเหรียญเก่านะครับผมนี่ EP นี้อาจจะเจอเจ้าของดูขอบตัดคมๆครับผมดู ห่วงเชื่อมเก่าๆนะครับ นี่นะครับดูตัวหนังสือชัดๆครับผมหลวงพ่อคง วัดบางกระพร้อมนะครับผมนี่ดูหน้าตาครับผิวเปิดบ้างครับจมูกนิดนึงนะครับผม นี่นะครับเดิมๆนะครับห่วงเชื่อมเก่าๆครับผม นี่เอา600 บาทพอครับผมแบ่งปันกันนะครับเหรียญนี้ นี่ราคาพิเศษเลยครับราคาแบ่งปันเลย ห่วงเชื่อมเก่าๆเอา600หลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ ต่อมาครับผมท่านอาจารย์โง่กิมโคยนะครับเป็นเนื้ออัปปาก้าหน้ากากชุบทองหน้ากากก็เป็นแผ่นอัปปาก้าชุบทองนะครับนี่นะครับสายเสี่ยงโชคครับผมสายการพนันผมพูดอย่างนี้เลยดีกว่าเนาะเสี่ยงโชคการพนันทุกชนิดนะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเช่าบูชากันไว้นี่นะครับอันนี้เป็นเนื้ออัปปาก้าหน้ากากชุบทองสวยมากครับดูครับจมูกโด่งนะครับผมอันนี้ออกวัดศาลาเจ้านะครับต่อโค้ดชัดเจนวัดศาลาเจ้าต่อโค้ดนี่นะครับผม นี่ดูครับ นานๆจะเจอนะครับเหรียญสวยๆจมูกสวยๆแบบนี้นะครับเนื้ออัปปาก้าหน้ากาก ชุบทองนะครับ นี่ท่านอาจารย์โง่กิมโคยนะครับผมปี19นะครับสวยๆเดิมๆครับเหรียญนี้เอาแบ่งปันเลยนะครับเอา600พอนี่ต่อไปครับผมเป็นเหรียญเก่าหลวงพ่อขันวัดนกกระจาบนี่นะครับแต่อันนี้จะผิวแบบ เลอะๆหน่อยนะครับผมพระท่านน่าจะแบบ ตกน้ำหรือแช่น้ำอยู่นะครับผมผิวเลยแปลกๆนะครับประมาณนี้นะครับแต่เป็นเหรียญเก่าครับผม นี่ แต่ก็ยังคมชัดนะครับดูเส้นคมๆก็ยังเห็นนะครับผมแต่ผิวจะไม่สวยนะครับผิวจะแบบนี้เป็นห่วงเชื่อมนะครับผมนี่พระอาจารย์ขันนะครับนี่ก็เป็นสุดยอดเกจิอาจารย์ในยุคเก่านะครับลูกศิษย์ลูกหามากมายคงกระพันชาตรีนะครับนี่สายเหนียวสายอะไรอย่างเงี้ยนะครับวัดนกกระจาบนี่นะครับผม เก่าๆเลยครับแต่ผิวไม่สวยเลอะๆนะครับแต่ก็ยังพอเห็นเส้นคมๆอะไรอยู่นะครับผมเนี่ยเดี๋ยวขอภาพนิ่งผมมาได้นะครับซูมมาไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็ ต้องขออภัยนี่นะครับ แต่ตัวหนังสือคมชัดนะครับผมเอา600 บาทพอครับผมแบ่งปันกัน นะครับต่อมาครับผมเป็นเหรียญสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานปี45นี่นะครับ ดูครับเหรียญสวยครับขอบตัดหนาๆไม่บวมนะครับผมคมๆเลย นี่นะครับให้ดูทุกมุมเลยนี่นะครับผมสวยๆครับ ผมซูมหน้าให้ดูนี่นะครับหลวงปู่หมุนนะครับปี45นี่วัดบ้านจานนะครับศรีสะเกษนี่ต่อโค้ดชัดเจนนะครับผมนี่ต่อโค้ดด้านข้าง ต่อโค้ดชัดเจนนะครับหน้าตาจมูกคมชัดนะครับดูครับ เหรียญนี้แบ่งปันเอา600 บาทพอครับผมหลวงปู่หมุนนะครับ นี่นะครับเผื่อใครอยากได้ไว้เช่าบูชากำลังหาอยู่ก็มาเลยครับผมสวยๆครับ600 บาทหลวงปู่หมุน ถัดต่อมาครับผมเป็นรูปภาพหลวงพ่อกวยนะครับผมนี่อันนี้เลี่ยมกรอบเดิมจากวัดนะครับหลังตาปั๊มยันแบบนี้ นี่นะครับผมภาพหลวงพ่อกวยเอา500 บาท นี่ภาพหลวงพ่อกวยนะครับเดิมๆครับดูความคมของแอคภาพนะครับผมเห็นไหมครับเม็ดตาใบหน้านะครับแปะทองเดิมจากวัดเลี่ยมจากวัดนะครับเลี่ยมเก่าๆเอา500 บาทพอครับผมหลังยันแบบนี้นี่500 บาทครับหลวงพ่อกวย ต่อมาครับผมเป็นเหรียญ ชินราชเดี๋ยวผมจะบอกงี้ว่าผมได้มา2เหรียญนะครับ อันนี้เหรียญเลี่ยมวินเทจนะครับผมแต่อันนี้เหรียญแบบว่าเขาใช้แบบว่าสึกๆเลยเป็นห่วงเชื่อมทั้งคู่นะครับผมเหรียญเก่าแต่ด้านหลังไม่เหมือนกันนะครับอันนี้จะเป็นหลังอกเราอันนี้เป็นหลังหนังสือ3แถวนะครับผมได้มา2เหรียญนะครับสภาพต่างกันเดี๋ยวผมให้ดูทีละรูปก่อน อันนี้เป็นหลังอกเรานะครับผมเลี่ยมวินเทจเก่าๆ เลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังแบบนี้นะครับก็สึกๆหน่อยนะครับก็มีคาบๆเก่าๆหน่อยนะครับเนี่ยที่เห็นนะครับ นี่ เหรียญชินราชเป็นเหรียญรุ่นแรกๆเลยครับเหรียญเก่าๆนะครับผม นี่อันนี้หลังยันอกเรานะครับเป็นแบบนี้ผิวจะไม่ค่อยสวยนะครับต้องบอกเลยนะครับสึกๆเลย เลอะๆหน่อยนะครับเพราะว่าเจ้าของเดิมเขาเลี่ยมแบบเปิดหน้าเปิดหลังแต่มันเป็นเลี่ยมแบบวินเทจมากนะครับเหรียญนี้คมชัดหน่อยก็เอา เหรียญนี้ผมขอ800 บาทนะครับเหรียญชินราชนะครับต่อไปเป็นเหรียญชินราชเหมือนกันนะครับห่วงเชื่อมเหมือนกันแต่อันนี้เขาใช้แบบว่าบางๆเลยครับบางมากเลยใช้จนค่อนข้างจะสึกเยอะเลยนะครับผมเหรียญนี้เอา600 บาทนะครับเหรียญนี้เป็นหลังหนังสือ3แถวในห่วงเชื่อมเก่าๆนะครับ ก็ รายละเอียดก็ยังพอมีให้เห็นนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผมอันนี้จะลื่นๆสึกๆหน่อย ไม่หน่อยอะครับก็เยอะพอสมควรเลยนะครับผมดูดิครับใช้มาขอบบางๆเลยครับผม นี่นะครับที่ระลึกที่ได้มานมัสการเมืองพิษณุโลกนะครับอันนี้เรียกว่าหลังสือ3แถวนะครับอันนี้เอา600เหรียญนี้เอา800นะครับเหรียญเลี่ยม800เหรียญนี้600นะครับผมต่อมาครับผมเป็นเหรียญ หลวงปู่เอี่ยมนะครับผมนี่เนื้อทองแดงอันนี้ก็เลี่ยมวินเทจเก่าๆเหมือนกัน นะครับผมแต่ส่วนจะทันยุคอะไรยังไงอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับแต่ได้มาแบบ เลี่ยมวินเทจนะครับเก่าๆดีคมๆดีครับผมชัดๆเลยดูครับ ซูมให้ดู นี่เม็ดตาใบหน้านะครับผมชัดเจน นี่นะครับฟอนต์ตัวหนังสือคมชัดแล้วก็ เลี่ยมแบบวินเทจไว้แบบนี้นะครับเลี่ยมวินเทจ เก่าๆนะ แบบนี้นะครับ นี่เลี่ยมวินเทจลายๆนะครับผม ก็น่าจะไม่เก่ามากนะครับเพราะว่าเป็นงานศิลป์ที่แบบว่ามีลายฉลุนะครับแต่ดูจากเหรียญก็ดูเก่าดูดีนะครับผม นี่ลองดูนะครับเหรียญนี้ผมไม่มั่นใจนะครับลองดูนะครับผมขอภาพเพิ่มเติมกันมาได้ นะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมเหรียญนี้นะครับแต่เหรียญคมชัดสวยดีนะครับผมส่วนจะเป็นในยุคไหนอะไรยังไงนี้ก็ผมไม่มั่นใจนะครับอันนี้ไม่กล้ารับปาก แบ่งปันกันไปเอา700 บาทครับผม เพื่อไปลุ้นดูนะครับต่อมาครับผมเป็นเหรียญเก่านี่เหรียญห่วงเชื่อม หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านี่สวยจริงๆครับผมเหรียญนี้ เห็นแต่ผิวอย่างนี้นะครับผมแต่คมนะครับผมเนี่ยคมชัดเลยนะครับเป็นห่วงเชื่อมเก่าๆด้วย นี่นะครับผมนี่นะครับ หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับผม ผิวหิ่งๆหน่อยหิ่งๆเลอะๆหน่อยแต่สวยคมครับผมเนื้อทองแดงถ้าเช็ดถ้าอะไรหน่อยน่าจะดีนะครับแต่นี้ผมก็ได้มาแบบไหนผมก็ลงแบบนั้นเลยนะครับเหรียญหลวงปู่สุขเหรียญนี้ขอ เลอะๆหน่อยเอา800ครับผมนี่เหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าเอา800 บาทครับ ต่อมาครับผมเป็นเหรียญ25 ศตวรรษนะครับอันนี้ตอก3โค้ดนะครับผม1 2 3นะครับนี่นะครับที่ระลึกฉลองพุทธกาล 2500 นี่เนื้อทองแดงรมดำมีโค้ดนะครับผมนี่1โค้ด2โค้ดนะครับแล้วก็3โค้ดนี่ไหมครับหน้าตาคมชัดครับผมจมูกสวยครับ นี่ให้ดูครับผม สวยเดิมนะครับอันนี้ความสูง7 เซนนะครับผมขนาดความสูงนะครับวัดได้7 เซน นี่นะครับ นี่นะครับที่ระลึกฉลองพุทธกาลสวยๆครับผมนี่ ด้านหลังแบบนี้นะครับเอา600 บาทครับผมนี่นะครับสวยๆเดิมๆครับ600 บาทครับผม ต่อมาเป็นหลวงพ่อปาน พิมพ์ขี่ไก่นี่นะครับเป็นเนื้อดิน อุดมวลสารด้านบนนี่นะครับสวยๆนะครับ สวยหนานะครับดูครับผมความหนานะครับ หลวงพ่อปาน พิมพ์ขี่ไก่ดูครับกดพิมพ์คมชัดเด้งๆเลยนะครับผมดูเก่าๆนะครับส่วนจะอยู่ในยุคที่เป็นทันหลวงพ่อเลยไหมอันนี้ผมไม่มั่นใจนะครับได้มาแบบบ้านๆแบบนี้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่เราดูแล้วก็คือดูความเก่านะครับแล้วก็ดูการกดพิมพ์ดูครับดูความหนาผมซูมนะผมให้ดูมุมทะแยงข้างเห็นไหมครับกดพิมพ์นูนชัดมากนะครับผมมาดูเนื้อหาดูอะไรครับผม นี่นะครับมวลสารนะครับอุดผง เก่าๆนี่นะครับผม นี่นะครับแบ่งปันกันไปเอา500 บาทพอครับผมไม่ทราบที่จริงๆเผื่อท่านใดจะเอาไปลุ้นดูนะครับแล้วก็ต่อมาครับผมเป็นเหรียญเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน นะครับนี่เก่าๆเหมือนกันนะครับผม หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ นี่ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านเก่าๆเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็ไม่ทราบที่นะครับเอา500เหมือนกันนะครับผมนี่ แต่ดูเก่าดีครับผมข้างหลังเหมือนเป็นพวก เม็ดแร่พวกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แบ่งปันครับผม500บาทนะครับ ต่อไปเป็นสมเด็จอันนี้ก็ไม่ทราบกู่ไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับผมก็ดูเก่าดี นะครับสมเด็จเก่าไม่ทราบที่ก็เอา500เหมือนกันนะครับ แบบนี้ผมไม่รู้ผมก็แบ่งเอาละเปิดราคาแบ่งปันกันไปนะครับ เนี่ยนะครับดูเก่าๆครับผม นี่ เอา500ครับเก่าๆ โอเค500บาท แล้วก็ต่อมาเป็นพันลอดนะครับนี่นะครับผม พันลอดเลี่ยมกรอบสแตนเลสเก่าๆนะครับ นี่นะครับผมพันลอด ปิดทอง
โหล
นี่ลงรักปิดทองเก่า
ดี
ๆนี่นะครับ
ไม่เลย
พันลอดนะครับผมอันนี้ก็ไม่ทราบที่เหมือนกันนะครับผม
อะไรอ่ะ
นี่ด้านหลังประมาณนี้
โอเคเดี๋ยวพี่คุยกับพี่หน่อย
โอเคเอา600บาทครับผมแบ่งปันกันไปเนื่องจากว่ามีเลี่ยมนะครับ600แล้วก็อันนี้ครับผมเป็นกะลา
อ่าอ่าเดี๋ยวพี่ เราจะไปกี่วันอ่ะ
อันนี้เป็นกะลานะครับแกะลาหูนะครับผม
นานเกิน
นี่นะครับหลังมีรอยจาน
เต็มที่เลยนะเต็มที่2 คืนนะ
นี่นะครับผมกะลาแกะลาหูมีรอยจาน
ไปนอนแล้วก็เที่ยว
นี่นะครับมีรอยจาน
นอนก็กลับ เนาะ
น
เนาะ2 คืนกำลังดี
ี่นะครับผม
อ๋อ
นี่นะครับมีรอยจานประมาณนี้นะครับผมอันนี้ผมก็ไม่ทราบที่นะครับผมแผ่นใหญ่อยู่นะครับเนี่ยเต็มฝ่ามือเลย นะครับเดี๋ยววัดให้ดูก็ได้ครับจะได้เผื่อท่านใดได้ผมเอา500เนี่ยนะครับผม ไม่ทราบที่นะครับเส้นผ่าศูนย์กลางก็ประมาณ5เซนครึ่งความสูงก็5เซนครึ่งนะครับเส้นผ่าศูนย์กลาง5เซนครึ่งสูง5เซนครึ่งนะครับแผ่นเต็มมืออยู่นะครับเนี่ยครับผมเป็นแผ่นกะลานะครับผมข้างหลังมีรอยจานนี่นะครับมีรอยจานทั่วเลยนะครับผมไม่ทราบที่เหมือนกันเอา500ครับผม500แบ่งปันกัน นะครับต่อมาเป็นพักกล่องนะครับอันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับรุ่นประวัติศาสตร์จอมราชันนะครับผมอันนี้สร้างปี63ปลุกเสก วัดนางพญานี่
ไปเที่ยวเหรอ
นะครับ นี่นะครับรูปหล่อท้าวเวสสุวรรณ
แต่ 29เช้านะ
ปลุกเสกนะวัดนางพญา นี่สวยๆครับผม
ก็ไม่รู้อ่ะเดี๋ยว ไม่ไหนวะ
นี่นะครับ
โอ้
มีโค้ดชัดเจนมีหมายเลขกำกับเลข 4809 นะครับผม นี่เอาองค์ละ500
ที่ไปด้วย
บาทครับผมมีกล่องให้ด้วย ท้าวเวสสุวรรณเป็นรูปหล่อนะครับผมนี่500นะครับแล้วก็ถัดต่อมาเป็น
ที่สุด
หลวงพ่อกวยรุ่นเมตตาบารมีปี62นะครับผมนี่
รู้แล้วใจ
มีกล่องนะครับเนื้ออัปปาก้าลงยา นี่นะครับเป็นเนื้ออัปปาก้าลงยา สีแดง ข้างหลังนะครับผมเป็นรุ่นเมตตาบารมีปี 62เนี่ยเห็นไหมครับมีรุ่นชัดเจน
คืนวันเสาร์
อันนี้ก็เอากล่องละ500 บาทครับ
อืมอันนี้จะมาแน่ใช่ไหม
นี่กล่องละ500นะครับต่อมาเป็นหลวงพ่อเงินรุ่นเสา 5นะครับออกวัดยาง 3 ต้นปี 53อันนี้เป็นพิธีใหญ่เนื้ออัปปาก้านะครับอันนี้ก็เอากล่องละ500 บาท
เออเรา เดี๋ยววันศุกร์ก็ได้ อ๋อที่วัดอีกเหรอ
เดี๋ยวนะครับกิ่งดัง นี่นะครับกิ่งดังนะครับสวยๆครับผมนี่หลวงพ่อเงิน เนื้ออัปปาก้านะครับ
สลับวันหยุดกับใครก็ไม่ได้ใช่ไหม
นี่นะครับผมต่อโค้ดครับผมนี่โค้ดชัดเจนเสา5นะครับ
อืม
นี่นะครับผมเอา500 บาทกิ่งดังครับสวยๆสมบูรณ์ วัดยาง3ต้นนะครับหลวงพ่อเงิน พิธีใหญ่ครับผมปี53นะครับแล้วก็ สุดท้ายของ EP นี้นะครับก็จะเป็นหลวงพ่อเกษมนะครับเนื้อผง
เสาร์ ที่สอง
นี่นะครับอันนี้ก็เป็น ที่ระลึกฉลองอายุ76 ปีปี
อ่า
30อันนี้ทันหลวงพ่อนะครับผมดูจากฟองน้ำเก่าๆเลยนะฮะ
ก็เลยว่า คือ
เนี่ยครับกล่องเดิมๆครับผมนี่
สมมติว่าเราทำวันที่อะไร6
หลวงพ่อเกษมเนื้อว่านมวลสารอะไรเงี้ยนะครับผมปี30นะครับผมนี่ครับสวยเดิม
ปีที่แล้ว 22 ก็คือปี22แล้วใช่ไหม
นะครับผมนี่นะครับต่อโค้ด เป็นหมึกนะครับผมนี่นะครับสวยๆครับผม
เราก็ทำ 21 วัน กับ30
นี่นะครับเผื่อท่านใดอยากได้ไว้บูชานะครับผม เอา 500 บาทเหมือนกันครับผมหลวงพ่อเกษมอันนี้ทันหลวงพ่อเกษมนะครับ
อืม เพราะว่าอันนั้น
ออกปี30นะครับผม
ก็จะวันหยุดเราก็จะ
พร้อมกล่องเดิมๆเลยนี่
ที่ห้า
สวยๆครับผมโอเคก็
อืม
ครบถ้วนครับผมสำหรับ EP นี้นะครับผมก็มีทั้งรุ่นใหม่รุ่นเก่านะครับค้าเค้ากันไปนะครับผมก็
โอเค
ลองดูนะครับอาจจะตรงตามที่ท่านกำลังหาอยู่นะครับผมบางองค์ก็เพิ่งได้มาใหม่เพิ่งลงก็มี
คือที่
นะครับผมก็ขอบคุณทุกท่านมากนะครับที่รับชมรับฟังแต่ต้นจนจบนะครับผมแล้วก็ขาดไม่ได้เลยก็คือขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับสำหรับท่านที่เช่าบูชาพระเครื่องจากช่องแก้วกัลยาพระเครื่องไปนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ใน EP ถัดไปครับสวัสดีครับ